โอเค ลืม record อีกแล้ว นะคะเรามาต่อกันที่ ยี่สิบเจ็ด x กำลังสามลบหนึ่ง นะ ยี่สิบเจ็ด x กำลังสามก็คือ สาม x ทั้งหมดยกกำลังสาม หนึ่ง ก็คือหนึ่งยกกำลังสามดังนั้นอาจารย์ก็เลยได้ a เป็น สาม x b เป็นหนึ่งก็แทนไปตามสูตร ผลต่างกำลังสาม a ลบ b คูณ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสอง ซึ่งก็คือ a ก็คือ สาม x b เป็นหนึ่ง a กำลังสองก็คือ สาม x ทั้งหมดยกกำลังสองอาจารย์ก็เขียนเป็น เก้า x ยกกำลังสอง บวก a เป็น สาม x b เป็นหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้น ก็อยู่ที่เท่านี้บวก b กำลังสอง หนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งอ่ะอาจารย์ก็แยกตัวประกอบได้เป็นตัวนี้ ร้อยยี่สิบห้า x กำลังสามบวกแปด ร้อยยี่สิบห้า x กำลังสามทำนองเดียวกันใช่ไหมก็เกิดจากอะไรเอ่ย ห้า x ทั้งหมดยกกำลังสามใช่ไหมคะ แปดก็คือสองทั้งหมดยกกำลังสามทีนี้อาจารย์ก็ สูตรผลบวกกำลังสามเป็น a บวก b ใช่ไหม a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสอง อ่ะ a ก็คือ ห้า x b เป็นสอง a กำลังสองก็เป็น เอ่อยี่สิบห้า x กำลังสอง ลบ ห้า x คูณกันกับสองใช่ไหมคะบวกด้วย b กำลังสองก็เป็นสี่ ตัวนี้ก็เป็น สิบ x นะ แบบเขียนเป็น สิบ x ตรงนี้ อ่ะเราจบกำลังสามละเรามาดู กำลังสูงขึ้นไป พหุนามกำลังสูง นะ ในที่นี้เราจะแยกตัวประกอบโดยโดยการ โดยการดึงตัวร่วม นะอันนี้ อย่างเช่น อันนี้อาจารย์จะให้ตัวอย่างเลยนะคะก็คือ เราจะแยกตัวประกอบเฉพาะตัวที่เป็นกำลังสองเท่านั้นถ้าเป็นตัวกำลังอื่นเราจะดึงตัวร่วมนะคะอย่างเช่น ตัวอย่างอันที่หนึ่ง x กำลังสี่ ลบ สี่ x เราจะทำให้เราจะดึงตัวร่วมแล้วทำให้กำลังน้อยที่สุด ทั้งสองตัวนี้ทั้งสองเทอมนะคะจะเห็นว่ามี x เป็นตัวร่วมใช่ไหม x เพราะฉะนั้นในวงเล็บจะเหลืออะไรเหลือ x กำลังสาม ลบสี่ x กำลังสามลบสี่เอาไว้เท่านี้ ไม่สามารถ ใช้ ผลต่างจริงจริงใช้ได้แต่ว่าณตอนนี้อาจารย์ให้เอาไว้เท่านี้ตอบเท่านี้เลย เพราะว่าไม่สามารถใช้ผลต่างกำลังสาม นะถ้าเป็นกำลังสูงขึ้นไปให้ดึงตัวร่วมแล้วก็ทำให้อยู่ในรูปที่ ที่แยกตัวประกอบไม่ได้แล้วนั่นเอง นะมาดูข้อที่สอง ข้อที่สองเอาเป็น x กำลังสี่ ลบ สี่ x กำลังสอง ข้อนี้ทำยังไง ตัวร่วมคืออะไรเอ่ยตัวร่วมคือ ตัวร่วมคือตัวที่เลขชี้กำลังน้อยที่สุด อาจารย์ได้ว่าเป็น x กำลังสอง x กำลังสองและในวงเล็บเหลืออะไรคะ เหลือ x กำลังสองลบสอง ถ้าตัวไหนที่แยกตัวประกอบได้อีกแยกไป x กำลังสองตัวนี้เอาไว้เท่านี้เลย x กำลังสองลบสองแยก ตัวประกอบได้เป็น x อันนี้เป็นผลต่างกำลังสอง x ลบ square root สอง x บวก square root สอง นะผลต่างกำลังสองเรียนมาแล้วตอนต้นคาบ นะฉันแยกตัวประกอบให้ได้เยอะที่สุด นะในในในพหุนามกำลังสูงนี้ อ่ะสักห้าตัวอย่างนะคะข้อสาม ข้อสามอาจารย์เขียนเป็นสีแดงเลยข้อสาม x กำลังสาม ลบสี่ x กำลังสองข้อสี่ ข้อสามใช่ไหมข้อสาม ข้อสามเกิดจาก อาจารย์เห็นว่ามีอะไรเป็นตัวร่วมเอ่ย x กำลังสองเป็นตัวร่วมอาจารย์เอา x กำลังสองมา ข้างในก็จะเป็น x ลบสี่ อ่าตัวนี้แยกไม่ได้แล้วก็ตอบแหละ ข้อนี้ล่ะ เราเห็น x กำลังสี่เป็นตัวร่วมใช่ไหมคะ x กำลังสี่ สาม x กำลังสี่ด้วยซ้ำเพราะว่าทั้งสามและหกเนี่ยมีตัวร่วมตัวเดียวกันก็คือสามเพราะฉะนั้นเราดึงมาเป็น ข้างในเหลืออะไร อาจารย์ใส่บวกตรงนี้ ข้างในเป็น x กำลังสี่เพราะว่าตัวแรกเป็น x กำลังแปด x กำลังแปดเกิดจากสี่บวกสี่ นี่นะเลขยกกำลังนะ x กำลังสี่คูณกันกับ x กำลังสี่เราเอากำลังมาบวกกัน ฐานเหมือนกันเอากำลังบวกกัน ข้างในก็เหลือ สอง สามคูณสองเป็นหกอย่าลืมว่าอาจารย์ดึงสามออกมาเป็นตัวร่วมด้วย อ่ะข้อห้า ข้อห้านะคะ แปด x กำลังห้า ลบ x กำลังสาม อ่าลบ x กำลังสอง แปด x กำลังสามลบแปด x กำลังห้าลบ x กำลังสองอาจารย์เห็นว่ามีตัวร่วมคือ x กำลัง x กำลังสองนะตัวร่วม x กำลังสอง x กำลังสองตัวนี้ก็เป็น แปด x กำลังสามลบหนึ่ง แปด x กำลังสามลบหนึ่ง แยกตัวประกอบออกมาได้อีกใช่ไหมคะเพราะว่าอยู่ในรูป อยู่ในรูปผลต่าง กำลังสามใช่ไหม นี้เท่ากับ x กำลังสอง แปด x กำลังสามก็จะเป็น สอง x ลบ หนึ่ง สี่ x กำลัง สอง อ่ะ a เท่ากับ สอง x b เท่ากับ หนึ่ง ดังนั้นสูตรเนี้ย a กำลังสามลบ b กำลังสามเท่ากับ a ลบ b ใช่ไหมคะ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสอง a ลบ b a กำลังสองบวก ab บวก สอง x บวก b กำลังสองก็คือหนึ่งอ่ะอาจารย์ก็แยกตัวประกอบตัวไหนแยกได้แยกนะคะตัวไหนที่แยกไม่ได้ก็เอาไว้เท่านั้น นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เรียนการแยกตัวประกอบของพหุนามกำลังสองกำลังสามและว่าและกำลังสูง กำลังสองก็จะมีในรูปทั่วไป รูปกำลังสองสมบูรณ์รูปผลต่างกำลังสอง นะคะ กำลังในพหุนามกำลังสามก็จะมีผลต่างกำลังสามผลบวกกำลังสาม นะแล้วก็พหุนามกำลังสูงเราก็จะแยก แยกออกมาให้ได้เป็นตัวที่แยกไม่ได้แล้วนะคะ อย่างเช่นห้าตัวอย่างที่ให้ไป นะ นะเหลือเวลาราวๆเจ็ดนาทีนะคะแต่แต่อาจารย์จะหยุดไว้ที่เท่านี้นะคะวันนี้ มีมา รอบสามขาดไปสามนะคะ อ่า เดี๋ยวอาจารย์ขอสรุปวันนี้ อาจารย์จะหยุดที่เท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันครั้งหน้าแต่เดี๋ยวอาจารย์จะจะนัดแนะว่ายังไง